ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรว่า พี่นกนะครับพวกพี่นกกดนะครับ
อืม
ที่ว่ามันไอ้ลูกยางที่ผมบอกมันฉีกขาดนะครับมันจะมีปัญหาบอกกับลูกหมากนะ
อ่า อ่ะโอเคครับ
ถ้าบ่เปลี่ยนก็จะเปลี่ยนนะครับ
ครับผม อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับช่างปลายร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมกับมีลูกค้าเนาะเอามาให้เช็คนะครับเช็ครถนะครับลูกค้าที่เดินทางไกลนะครับก็มีเป็นที่มีนะครับเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็จะมีเป็นเปลี่ยนน้ำมัน power นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกก็จะใส่เป็นของ วาโวลีนนะครับผมดอทสามนะครับผมสองกระปุกนะครับแล้วก็เป็นน้ำมัน power เป็นของ อีซีดูโรนะครับก็ใส่สองกระปุกเหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวทำการนะครับเปลี่ยนไล่ระบบให้ลูกค้านะครับผมโอเคครับ
อ่านะครับ กำลังทำงานไล่น้ำมันเบรกนะครับ ไล่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับอ่า ก็จะใส่น้ำมันใหม่ดันน้ำมันเก่าออกครับอ่ายำยำยำไล่น้ำมันเก่าออก ประมาณนี้นะครับสำหรับไล่เบรก
นะครับผมกับสำหรับน้ำมันเบรกนะครับก็ไล่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ที่เป็นน้ำมันเบรกเก่านะครับผมสีสีประมาณนี้นะครับผมก็ไล่มาระบบใหม่เข้าไปนะครับล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำมัน power กันนะครับเดี๋ยวขั้นแรกไปไล่น้ำมันเก่าของน้ำมัน power ออกก่อนครับผมโอเคครับ
อ่านี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ อ่าน้ำมัน power นะ นี่คือน้ำมัน power เก่าลูกค้านะครับ ก็สีอย่างดำแน่อยู่นะครับเอ๊ะถึงว่ากู เดี๋ยวรถอ่านี่นะครับนี่คือขั้นตอนในการ ไล่น้ำมัน power เขานะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวจากไล่น้ำมันเสร็จก็จะเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ
นะครับผมก็สำหรับน้ำมัน power นะครับก็ ไล่ระบบออกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือมีน้ำมันเก่านะครับก็ที่ใส่น้ำมันใหม่นะครับ ตัวนี้ที่มีน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่ผสมกันนะครับเพราะว่าเขาใส่น้ำมันใหม่นะครับดันของเก่าออกให้มันจนเบิดนะครับในระบบมันนะครับก็ที่สีประมาณนี้นะครับของเก่านะครับผมแล้วก็ในถาดเนาะในถาดอาจจะมีมันสิ่งดำๆปนเนี่ยนะครับก็สิแต่ว่าตัวนี้นะครับประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวทำการเอารถลงนะครับผมแล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ไล่ระบบให้มันเต็มน้ำมันนะครับ <coughs> ไล่ระบบนะครับให้มันเต็มนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทำการออกไปลองขับขี่เบิ่งครับผมโอเคครับ
อ่านะครับ ถึงขั้นตอนการไล่น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมัน power นะครับไล่น้ำมัน power ไล่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันใหม่นะครับอ่าไล่ให้มันเต็มระบบ เดี๋ยวจะสตาร์ทลั่นนะครับผม
นะครับก็ไล่เซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสองอย่างนะครับทั้งน้ำมัน power แล้วก็น้ำมันเบรกนะครับผมน้ำมัน power ก็ ก็ไล่แล้วนะครับเติมแล้วนะครับให้มันอยู่ขีด max พอดีนะครับผู้ใดสังเกตบ่เป็นนะครับให้สังเกตนะครับผมมันจะมีขีด max นะครับแล้วก็ขีดล่างนะครับผมให้ให้น้ำมันเบรกนะครับอยู่ในระดับนี้พอดีนะครับแล้วก็ บ่ หรือต่ำกว่าขีด max ก็ได้นะครับนิดนึงนะครับแต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับผมอ่าน้ำมันก็คือเบิ่งง่ายๆจังซี่นะครับ อ่าสำหรับน้ำมันเบรกนะครับผม น้ำมันเบรกนะครับก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับน้ำมันเบรกก็สิมีขีดให้เบิ่งเหมือนกันนะครับขีดแม็กนะครับขีดอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับอ่าให้เบิ่งว่าอย่าให้มันต่ำกว่าขีดนี้แห้งนะครับอ่าถ้าให้อยู่ระหว่างขีดนี้สิพอดีนะครับผมเดี๋ยวโอเคนะครับเปลี่ยนถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองครับขี่เบิ่งนะครับจะมีอาการเบรกไหลเบรกนั่นเบรกนี่บ่นะครับแล้วก็ power นะครับ ขับขี่เป็นปกติบ่นะครับผมก่อนที่มาล้างทำความสะอาดโอเคครับผม
อ่านะครับทุกขั้นที่ทำอ่าที่ส่งงานนะครับเราจะเข้าล้างทำความสะอาดทุกขั้นนะครับแนวนี้นี่ ล้างนะครับล้างแล้วก็เป่าแห้งเลยนะครับ ที่บ่มีคราบน้ำนะครับ เอ่อ ทุกขั้นเลยนะครับที่เราที่ต้องล้างแนวนี้อ่าโอเคครับผม อ่าหลังจากอ่าทำความหลังจาก ที่ส่งงานนะครับเราที่ล้างทำความสะอาดให้นะครับ อ่า นี่นะครับโอเค มีน้ำยาสลายคราบโดยเฉพาะนะครับ นมชมพู นะครับ
นะครับผมก็ออกมาลองนะครับรถลูกค้านะครับผม ว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับกับพวงมาลัยก็ปกติดีนะครับผม ลื่นๆนะครับผมแล้วก็บ่มีเสียงอาการหอนใดอย่างใดนะครับผมก็สำหรับเบรกนะครับ เบรกก็โอเคนะครับ อยู่ตำแหน่งพอดีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับวัดระดับน้ำมันเบรกนะครับก็คือมีเครื่องวัดเมื่อกี้นะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับก็อยู่ในเกณฑ์นะครับผมอ่าแจ้งลูกค้าไปก่อนนะครับผู้ใดอยากเข้ามาสอบถามอยากเข้ามาเปลี่ยนถ่ายนะครับก็เข้ามาได้ตลอดนะครับผม อึ๊บ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปรอชมนะครับเดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับก่อนส่งรถนะครับผมโอเคครับผม นะครับกาไฟลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับสำหรับคันนี้ก็มีเปลี่ยนน้ำมัน power น้ำมันเบรกนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบ flushing ไปนะครับผมกะเปลี่ยนถ่ายเบิดระบบนะครับกะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับบ่หูจักร้านนะครับร้านตั้งอยู่ข้างตลาดเดินศรีวรินทร์นะครับชื่อร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมแล้วก็ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม